ช้อปปิ้งเดือนละล้านไม่สะเทือนกระเป๋า ขุมทรัพย์ บี้เดอะสกา ลบทุกคำสบประมาทเด็กบ้านนอกสร้างทุนหลักพันสู่เงิน 500 ล้าน หลายคนคงต้องรู้จักเป็นอย่างดีสำหรับบี้เดอะสกา อดีตเด็กต่างจังหวัดที่ตั้งหน้าตั้งตาย้ายเข้ามาเรียนในเมืองกรุง เพื่อใฝ่ฝันว่าจะมีชีวิตการทำงานที่มั่นคงก่อนชีวิตพลิกขั้นสุด เมื่อเริ่มผันตัวเข้าสู่วงการยูทูบเบอร์ถึงตอนนี้บริษัทมีมูลค่าถึง 500 ล้านบาทไปแล้ว ซึ่งวันนี้ทีมงานจะพาทุกท่านไปเปิดชีวิตบี้เดอะสกาพร้อมฟังเปิดใจล่าสุดว่าชีวิตกว่าจะมีทุกวันนี้ผ่านอะไรมาบ้าง ซึ่งในบ้านเข้ามาก็จะเจอกับรถสปอร์ตเปิดประทุนซึ่งคันนี้ซื้อไว้นานแล้วเพราะตอนแรกๆเราอยากได้รถที่เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จหลังมีบริษัทแล้ว พร้อมโชว์รถป้ายแดงสีทองอีกคันไว้รองรับพ่อแม่ท่านจะได้สะดวกสบาย มาหากันบ่อยๆ อดีตเคยนั่งซ้อนกันในรถก็เคยมาแล้ว ทางนี้เจ้าตัวยังเล่าต่ออีกว่าตอนเด็กๆอาศัยอยู่ในต่างจังหวัดบ้านฐานะปานกลาง พ่อเป็นอดีตผู้จัดการธนาคารธกส.แม่เป็นครู เจ้าตัวเรียนคอมพิวเตอร์ ฝันอยากเป็นแบบบิลเกตส์เพราะอยากรวยอยากสร้างอะไรให้กับโลกบ้าง ระหว่างทำงานบริษัทเป็นโปรแกรมเมอร์ก่อนผันตัวเข้าสู่วงการ YouTube ในการเป็นยูทูบเบอร์ เพราะทำคลิปเซอร์ไพรส์เพื่อนอยากให้เพื่อนอารมณ์ดี ตอนทำคลิปแรกๆก็เริ่มมีเงินเข้ามาเยอะกว่างานประจำ มีเต้นเพลงพี่บี้สุกฤษฎิ์เคยไปเจอพี่บี้ในรายการด้วย แต่พอตั้งใจทำไปกว่า 6 เดือน Subscribe ดันยอดไม่ขึ้นวันนั้นในวันที่เงินแทบหมดเกือบสิ้นไร้หนทาง ดันไปเปิดแก๊สเจอเงิน 1,000 บาท แต่โชคดีดันมีแฟนเพจส่งคลิปเพลงมาให้ล้อเพลงกังนัมสไตล์ เลยไปถ่ายคลิปใครอยากมาเต้นกับเราใช้เงินนั้นมาเป็นค่าเดินทาง คนดูเยอะ วันได้ประมาณ 300,000 ชีวิตหลังจากนั้นก็มีคนชวนไปออกรายการมีงานโชว์ มีสปอนเซอร์ sub ขึ้นมาเรื่อยๆ เก็บเงินเปิดบริษัทกว่าจะแสน sub ใช้เวลา 5 ปี จากนั้นก็ขึ้นมาเรื่อยๆ ล้าน sub เร็วมาก มีทำหลายรายการถามว่าชีวิตก่อนหน้านี้ เคยโดนดูถูกบ้างไหมบี้เผยว่ามีช่วงแรกๆมีคอมเมนต์สิ่งที่เราทำไร้สาระสงสารพ่อแม่เราก็แค่ทำคลิปตลกๆไม่ได้ทำอะไรเสียหาย เขาไม่เข้าใจและมีญาติผู้ใหญ่ของเพื่อนๆไม่เข้าใจยูทูบเบอร์ทำงานอะไรงงไปหมด เลยตั้งบริษัทบอกว่าทำโฆษณาออนไลน์ซะเลยจะได้ไม่มีใครมาตั้งข้อครหาอีกส่วนเรื่องงานตอนนี้ มีช่องทำหลายอย่างมีลงทุนในกองทุนเพื่อจัดการเงินในอนาคต มุมมองใช้เงินจะใช้เงินก้อนใหญ่เป็นเครื่องเตือนใจว่าเราประสบความสำเร็จ อย่างการมีรถมีบ้านจะซื้อสิ่งที่ได้ประโยชน์คุ้มที่สุด นาฬิกาไม่ได้มีหลายเรือนจะราคาสูงแต่ใช้ไปตลอดสำหรับคติประจำใจอย่าหยุดที่จะเรียนรู้ถ้าอยากเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ต้องลงมือทำ มีโอกาสทำเงินแบบออนไลน์เยอะมาก ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังอยากจะทำด้วย ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ